สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ในคลิปเดียวกันจะมีฮานอย2ฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะ พิมพ์ผิดนั่นน่ะฮานอยอะไรดอเด็กนะ <coughs> พิมพ์ผิดนะครับ กับฮานอยกาชาดนะครับ2คลิปอยู่ในอันเดียวกันนะขออภัยด้วยนะครับพิมพ์ผิดนะเข้าใจต่างตรงกันเนาะฮานอยเฉพาะกิจนะครับกับฮานอยกาชาดนะครับ ลำดับแรกก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจก่อนนะครับสัก3นาที นะครับ4นาทีแล้วก็ให้มันเป็น8นาทีนะ กับ2ฮานอยรวมกันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าอยู่นะออก63กับ48นะ ให้1 2 3นะครับเน้นที่2กับ3มา3อยู่นะ คู่กันกับ6กับ8นะครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับฮานอยคราวนี้นะ ฮานอยอะไร ฮานอยเฉพาะกิจก่อนนะครับออกเวลา4โมงเย็นนะ4โมงเย็นถึง4โมงครึ่งนะครับดูให้จบเลยนะครับเพราะว่ามันมี2ฮานอยรวมๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับครับ มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับฮานอยแรกนะครับ ฮานอยแรกก็จะมี อาจารย์น่าจะทำเรียงเป็น2หน้าเลยเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำเป็น2หน้า ครับประมาณนี้นะครับ เรียงกันเลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ901นะ49 59 69 79 89นะครับ40 50 60 70 80นะครับ ถ้า1มาก็คู่กันกับ สักครู่นะ7กับ9 7 8 9นะถ้า1มา5 6 7แล้วกัน5 6 7นะครับ5 6 7นะ <coughs> นะครับตามนี้นะครับ ตัวโตไปเนาะ ครับตามนี้นะครับ พอเน้นที่9นะ9อยู่ข้างบนนี่นะครับ ครับตามนี้นะครับ 9นะครับ แล้วคราวนี้ตัวเน้นเนี่ยมาเน้นตรงไหน5 6 7เหรอตรงนี้นะครับ5 6 7นะ5เด่นตรงนี้นะครับ ค่ะ จดเลยคราวนี้จดเลย ขอเน้นที่5กับ7นะ5กับ7นะครับนี่นะ5กับ7นะครับ เด่นสุดนะที่เหลือนอกนั้นเป็นตัวรองก็ได้นะครับถ้า1มาก็1 5 1 7นะครับ อันนี้ชุดวินนะครับตามนี้นะครับ เน้นที่9ก็เอาที่9ไปรูดไปวิ่งนะครับ9ไปรูดไปวิ่งนะครับ ตามนี้นะครับ9นะครับ ครับโอเคเรียบร้อยแล้วตามนี้แล้วกันนะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับดูต่อเลยนะ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาด กี่นาทีละ Capture หน้าจอไว้นะครับ capture หน้าจอไว้เดี๋ยวลบกระดานดำก่อน ลบกระดานดำก่อนนะ ลำดับต่อไปก็เป็นฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดนี้ก็จะออก4 โมงเย็นเหมือนกันนะ4 โมงเย็นเหมือนกัน ฮานอยกาชาด ครับตามนี้นะครับ ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมาเปิดหน้าจอก่อนนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดนี่ก็จะออกเวลา4 โมงเย็นเหมือนกันนะ4 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับก็เป็น ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอเป็นคู่กันแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะมียอดคนดูเยอะไหมถ้าไม่มีคนดูเยอะก็จะกลับไปทำเหมือนเดิมทำเป็นคลิปละอันทิศละอันก็ยังพอจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่อีกนิดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ครับ <coughs> ฮานอยกาชาดนะ เราก็มาชมกันเลยนะครับฮานอยกาชาดมีอะไรบ้างเป็นหลักนะครับ มีอะไรบ้างเป็นหลักนะครับ มาดูเลยครับนี่3 4 5ครับ3 4 5นะ7 8 9 0 1นะครับ3 4 5นะครับ ครับ จับคู่ที่คราวนี้7 3 8 3 9 3 0 3 1 3นะครับ7 4 8 4 9 4 0 4 1 4นะครับ ถ้า5มาก็จะคู่กันกับ 7 8 9เนาะ7 8 9นะครับ7 8 9นะถ้า5มานะครับตามนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวทำให้มันโตขึ้นหน่อย จะได้เห็นชัดๆครับ ตามนี้นะครับ ขอเน้นที่3นะ3ทั้งหมดนี่นะครับทั้งแถบเลยนะครับ3ส่วนอันนี้ขอเน้นที่7นะครับ7นะ7กับ9นะครับเด่นสุดว่างั้นเถอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ7กับ9อ่ะจดเลยครับคราวนี้ จดเลย3 4 5ครับ3 4 5ครับ <coughs> จดแล้วนะ คราวนี้ก็มาดูใกล้ๆหน่อยคราวนี้ เราเน้นที่3 4อันเน้นที่นี่ใช่ไหม เน้นที่7กับ9นะ7 3 3 7 9 3 3 9 7 4 4 7 9 4 4 9นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชุดวินชุด รองนะครับถ้าตัวรองนี่คือชุดวินนะครับประมาณนี้นะครับ เราเน้นที่3เราก็ดูที่3เป็นหลักนะครับ เอา3เป็นหลักนะครับ ครับจัดไปเลยครับชนชอบจัดไป ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆเพื่อความบันเทิงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ2ฮานอยผ่านไปแล้วฮานอยเฉพาะกิจออก4 โมงเย็นลงให้แล้วฮานอยกาชาดออก4 โมงเย็นเหมือนกันลงให้แล้วนะครับลงให้แล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอยต่อไปนะครับสำหรับฮานอยนี้ก็มีตามนี้ก็แล้วกันครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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  ไม่เจ็บไม่จนมันคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ